ตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าหนึ่งปีมาแล้วที่ผมได้เริ่มถ่ายทอดเรื่องราวของมดและการเลี้ยงมดผ่านช่อง YouTube มอมดช่องนี้ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนเม้นถามคำถามที่น่าสนใจเข้ามามากมายเลย ทั้งพี่ชื่ออะไรครับ เลี้ยงมดทำไมหรอคะทำไมมดไม่ออกไปใช้ชีวิตเองทำไมต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำถามว่าตายมันจะพาเพื่อนไปไหนหรอครับเราควบคุมประชากรมดได้ไหมครับผมมดจำหน้ากันได้บ้างไหมครับเนี่ย และในความเป็นจริงก็ยังมีคำถามที่น่าสนใจอีกมากมายเลยที่คนเม้นถามกันเข้ามา ในคลิปนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะรวบรวมคำถามที่คนถามมอมดทั้งใน YouTube TikTok Facebook และ ไอ จี มาตอบในคลิปนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็ถ้าอยากรู้ว่าคำถามและคำตอบจะเป็นยังไง จะมีคำถามไหนตรงกับใจเราบ้างหรือเปล่า ก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมด อยู่กับผมมดมอมดเช่นเคย วันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่าผมจะมาทำคลิป q and a ตอบคำถามกัน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มดูคำถามกันเลยดีกว่าครับ พี่ชื่ออะไร ถ้าเป็นชื่อเล่นจริงๆที่พ่อแม่ตั้งมาให้เนี่ย ผมจะชื่อเพชรนะครับ แต่เพราะว่าผมเลี้ยงมดมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยโดนเพื่อนเรียกว่ามดแทนมาตั้งแต่สมัยประถม จนตอนนี้ชื่อมดก็เหมือนจะกลายเป็นชื่อเล่นจริงๆของผมไปแล้ว ขนาดป้ายชื่อทำกิจกรรมสมัยมัธยมยังเขียนว่ามดเลย ก็ทำให้ใช่คนในครอบครัวเนี่ย ก็แทบจะไม่มีใครเรียกผมว่าเพชรแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ากำลังไม่แน่ใจว่าจะเรียกผมว่าอะไร ก็เรียกผมว่ามดละกันนะครับ เรียกเพชรแล้วผมจะรู้สึกไม่ชินสักเท่าไหร่พี่เรียนคณะอะไรและจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงมดคืออะไร ผมเรียนจบจากคณะอักษรศาสตร์มานะครับ ก็คือไม่ได้จบตรงสายมดเลยสักนิด แต่ที่ทุกวันนี้มาทำช่องเกี่ยวกับมดได้เนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นความสนใจที่ผมมีมาตั้งแต่เด็กเลย สำหรับจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงมด ก็คือในชั้นอนุบาล ผมไปเปิดเจอหนังสือที่มีภาพวาดของรังมดใต้ดินอยู่ ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เลยอยากจะเห็นข้างในรังมดจริงๆด้วยตาตัวเอง และก็เริ่มสนใจการเลี้ยงมดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยมีหนังสือเกี่ยวกับมดทั้งหมดกี่เล่ม ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสิบเล่มนะครับ แต่ถ้าถามว่าอ่านหมดไหม ก็บอกได้เลยว่าไม่นะครับ ผมเป็นสายซื้อเก็บไว้ก่อน เล่มที่ผมอ่านและใช้บ่อยจริงๆ ก็จะเป็นหนังสือมดประเทศไทยเล่มนี้ ที่จะใช้ในการดูชื่อมด กับหนังสือ Planet of the Ants ที่จะเขียนเล่าเรื่องของมดด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ส่วนหนังสือเล่มเดียวในกองนี้ที่ผมอ่านจนจบก็จะเป็นกองทัพมดเล่มนี้เลย แต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่หนังสือความรู้ด้วยซ้ำ มันคือนิยายที่มีมดเป็นตัวละครหลักก็เท่านั้นเอง เลี้ยงมดไว้ทำไม นี่ก็เป็นคำถามที่คนเลี้ยงมดน่าจะเคยเจอกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คือในมุมมองของผมเนี่ย มดก็เป็นสัตว์เลี้ยง exotic ทั่วไปตัวหนึ่งไม่ต่างกับกิ้งก่า ปลาหรือนก ก็คือเลี้ยงไว้เพราะเป็นความชอบส่วนตัว แต่คนทั่วไปอาจจะแปลกใจเวลาได้ยินว่าเลี้ยงมดมากกว่าเวลาเห็นคนเลี้ยงสัตว์ exotic ทั่วไปสักนิด เพราะมีภาพจำว่ามดเป็นสัตว์น่ารำคาญที่เข้ามาก่อกวนในบ้านเราและหาดูได้ทั่วไป แต่ความจริงคือมดที่เราเจอในบ้านเนี่ยจะเป็นแค่มดส่วนน้อยเท่านั้น มดที่คนนิยมเลี้ยงส่วนมากจะอยู่ในป่าและมีรูปร่างหน้าตาหรือพฤติกรรมที่แปลกตาไปมากกว่ามดที่เราเห็นอยู่ทั่วไปอยู่มากทีเดียว ก็รวมเหมือนคนเลี้ยงนกส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงนกพิราบแต่จะเลี้ยงนกที่หายากและสวยงามกว่า แต่ถึงยังไงสำหรับผมมดทุกตัวไม่ว่าจะเป็นมดบ้านหรือมดป่าก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองทุกชนิดนะครับ แล้วแต่คนจะชอบมีมดกี่รังแล้วทั้งบ้าน ตอนนี้ถ้านับคร่าวๆในห้องมดของผมก็จะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รังนะครับ จะลดลดเพิ่มๆอยู่ที่ประมาณนี้ เลี้ยงมดแล้วเลี้ยงอะไรอีกไหมก็นอกจากมดผมก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงอะไรแล้วนะครับในบ้านก็จะมีหมาที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านอยู่ตัวนึงและนอกบ้านตรงบริเวณหน้าห้องมดของผมเลยก็จะมีบ่อปลาไว้เลี้ยงปลาทั่วไปอยู่ซึ่งบริเวณนอกบ้านเนี่ยก็จะมีหมาอีกตัวนึงอยู่เป็นหมาเอาไว้เฝ้าบ้านนะครับตัวนี้ลองดูความดุร้ายของมันสิครับเหมาะจะเป็นหมาเฝ้าบ้านสุดๆเห็นปลาก็จ้องจะงับอยู่ตลอดแต่บางทีมันก็โดนปลาเล่นคืนบ้างเป็นครั้งคราวอยู่เหมือนกัน ก็ตามนั้นนะครับ ห้องมดเป็นห้องส่วนไหนของบ้านคุมอุณหภูมิยังไงมีการระบายอากาศไหมห้องมดของผมก็จะอยู่ส่วนหน้าบ้านจะอยู่ห่างจากพื้นที่ที่ใช้อยู่อาศัยจริงๆอยู่พอสมควรสำหรับการควบคุมอุณหภูมิผมก็เพิ่งจะติดแอร์ในห้องมดมาเมื่อไม่นานนี้เองเพราะหน้าร้อนปีนี้เนี่ยร้อนนรกไม่ไหวจริงๆผมก็จะตั้งให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาตลอดเวลาแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศที่จะเปิดตอนกลางคืนเพื่อหมุนเวียนอากาศและป้องกันกลิ่นอับนะครับชอบมดอะไรที่สุด all time favorite ของผมเลยก็จะเป็นมดแดงนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่ค่อนข้างใหญ่สีสดใสมีพฤติกรรมทำรังบนต้นไม้ที่น่าสนใจแถมมันยังเป็นมดชนิดแรกที่ผมได้ลองพยายามเลี้ยงอีกด้วยผมก็เลยจะมีความผูกพันกับมดชนิดนี้เป็นพิเศษอยู่หน่อยๆแล้วถ้าจะให้เป็นมดแดงแบบที่ชอบที่สุดจริงๆเนี่ยก็จะต้องเป็นมดแดงจากออสเตรเลียนะครับเจ้ามดพวกนี้จะเป็นมดแดงชนิดเดียวกันกับที่เราเจอในไทยเลยแต่มดงานของเขาจะมีหัวและก้นที่เป็นสีเขียวทำให้ดูสวยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย มดพันธุ์ที่แพงที่สุดและถูกที่สุดมดถูกสุดก็จะเป็นอาณาจักรมดน้ำผึ้งขนาดยักษ์รังนี้เลยคือผมจับมาเองจากหน้าบ้านนะครับก็เลยไม่เสียสักบาทส่วนมดที่แพงที่สุดก็จะเป็นเจ้ามดดาเซชันอบิจรัมจากป่าทางตอนเหนือของอเมริกาใต้ตัวนี้ก็คือดูจากรูปร่างที่ดูแปลกตาจะดูเหมือนไม่ใช่มดของมันละเนี่ยก็ไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมค่าตัวของมันถึงสูงที่สุด มดอะไรเลี้ยงยากที่สุดสำหรับผมก็น่าจะเป็นมดแดงนะครับเพราะว่าเขาเป็นมดที่อยู่บนต้นไม้และก็เลี้ยงในรังจำลองได้ยากมากๆผมต้องลองผิดลองถูกอยู่หลายปีเลยกว่าจะหาวิธีเลี้ยงมดแดงในระบบจำลองให้รอดได้ก็คือถ้ามันไม่ใช่มดพันธุ์โปรดของผมเนี่ยผมก็คงถอดใจเลิกหาวิธีเลี้ยงมันไปนานแล้วนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดของการเลี้ยงมดคืออะไร คือการต้องอดทนอยู่ตลอดเวลาครับ การเลี้ยงมดเนี่ยเราจะใจร้อนไม่ได้เลย เราต้องค่อยๆรอดูอาณาจักรของเขาเติบโตไปเรื่อยๆ แถมเวลามดของเรามีปัญหารังไม่โตหรืออะไรก็ตาม เราก็ไม่ได้มีสัตวแพทย์ไว้ให้ปรึกษาเหมือนปัญหาหมาแมวทั่วไป เราก็ต้องมาตั้งสมมติฐานและหาวิธีแก้ไขปัญหากันเอง และการที่ต้องอดทนรอคอยดูว่าการแก้ปัญหาของเรามันจะ work ไหมเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดอยู่พอสมควรเลย ใช้กล้องอะไรถ่ายมด กล้องตอนนี้ที่ผมใช้ถ่ายก็จะเป็น Nikon แซด หกสิบสอง กับเลนส์หนึ่งร้อยห้า macro ตัวนี้ก็คือน้องใช้งานดีมากๆ ถ้าใครเป็นสายถ่ายวิดีโอ macro เนี่ยก็ไปลองใช้กันได้นะครับ มดสื่อสารกันยังไง มดจะสื่อสารกันด้วยกลิ่น หรือที่เราจะเรียกว่าฟีโรโมนเป็นหลักนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าโลกของมนุษย์เป็นโลกของภาพและเสียง โลกของมดก็จะเป็นโลกของกลิ่นนั่นเอง ในความเป็นจริงมดไม่ต้องใช้แสงสว่างภายในรังเลยใช่ไหมใช่ครับก็อย่างที่บอกไปเลยว่าโลกของมดคือโลกของกลิ่นเวลาอยู่ในรังใต้ดินหรือในโพรงไม้ที่ไม่มีแสงเนี่ยพวกมดก็เลยยังสามารถเดินไปมาและสื่อสารกันได้สบายเหมือนเดิมเลยพวกมดพึ่งพากลิ่นมากกว่าการใช้สายตาถึงขนาดที่ว่ามดบางชนิดอย่างมดงานของมดแมงมันจะมีตาที่บอดสนิทเลยพวกมดจะจำหน้ากันได้ไหม คำถามนี้ก็จะตอบได้ด้วยคำตอบเดิมเลย คือมดจะสื่อสารกันด้วยกลิ่นเป็นหลัก ดังนั้นมดจะไม่ได้มานั่งแยกแยะว่ามดตัวไหนเป็นตัวไหนด้วยหน้าตาหรอกนะครับ แต่มันจะใช้กลิ่นในการระบุตัวมดตัวอื่น แต่ถึงอย่างนั้นในโลกของมดก็จะไม่มีการมาแยกจำมดทีละตัว จะไม่มีการมาจำกันว่ามดตัวนี้ชื่อบอย บ๊อบ หรือโบ๊ท แต่พวกมดจะใช้กลิ่นฟีโรโมนเพื่อระบุแค่ว่ามดที่มันเจอเป็นมดที่มาจากรังเดียวกันไหม อยู่วรรณะอะไร มีหน้าที่อะไรก็แค่นั้นเองหนวดของมดเอาไว้คุยกันหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะเรามักจะเห็นมดเอาหนวดมาแตะๆกันเหมือนคุยกันอยู่ แต่หลังจากนักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์การเคลื่อนไหวหนวดของมดอย่างละเอียดแล้ว ก็พบว่ามันไม่ได้มี pattern ที่แน่นอนอะไรเลย เขาก็เลยสรุปกันว่าการแตะหนวดกันของมดน่าจะเป็นแค่การช่วยเราให้ข้อความกลิ่นที่มันกำลังสื่อสารกันอยู่มี impact มากขึ้น
เฮ้ยเพื่อนเราเพิ่งไปเจออาหารมาดูหนวดเราดีโคตรตื่นเต้นเลยตื่นเต้นกับเราหน่อยตื่นเต้นกับเราเปล่า
แต่ถึงการขยับหนวดจะไม่ได้มี pattern เป็นภาษาชัดเจน พวกมดก็ใช้หนวดในการสื่อสารบางอย่างเหมือนกัน เช่นเวลาพวกมดแดงจะกระตุ้นให้ตัวอ่อนปล่อยใยออกมาทำรัง พวกมันก็จะเอาหนวดไปแตะๆที่ตัวอ่อน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตัวอ่อนพ่นใยออกมา หรือเวลาพวกมดจะขอแบ่งอาหารจากเพื่อน มันก็จะเอาหนวดไปแตะๆที่หัวของมดอีกตัวนึง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เพื่อนของมันคายอาหารออกมาให้เหมือนกัน อายุขัยของมดนานแค่ไหน อันนี้ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ แต่โดยทั่วไปอายุของมดในรังก็จะสั้นยาวต่างกันออกไปตามวันนะ พวกมดงานก็จะมีอายุที่สั้นหน่อย อายุอาจจะอยู่ที่หลักเดือนหรือไม่ก็ไม่กี่ปี แต่ถ้าเป็นราชินีมดก็จะอยู่ได้นานหลายปีถึงหลายสิบปีเลย ถ้ามดกำลังจะตายพวกมันจะส่งสัญญาณบอกเพื่อนไหม ก็ถ้าเป็นกรณีแก่ตายปกติเนี่ยมดตัวอื่นในรังจะไม่รู้ว่าเพื่อนของมันได้จากไปแล้วในทันทีนะครับ จะต้องรอให้เวลาผ่านไปจนกลิ่นที่อยู่บนศพเริ่มเปลี่ยนไป มดตัวอื่นถึงจะรับรู้ได้ว่าเพื่อนของมันได้ตายไปแล้ว
เฮ้ยบอยเพื่อนไปเดินหาอาหารกันทำไมนายไม่ตอบเราเลยอะดูนี่ยิงเหรอไปไปเร็วอย่าให้ต้องแบกไปทำงาน
ถ้ามดตายแล้วเพื่อนจะพามันไปไหน ก็หลังจากที่รู้ตัวแล้วว่าเพื่อนตาย พวกมดก็จะลากศพของเพื่อนตัวเองไปทิ้งไว้ที่สุสานมด หรือก็คือบริเวณที่ทิ้งขยะของอาณาจักร เพื่อไม่ให้ในรังของมันสกปรกนะครับ เพราะถ้าในรังของมันสกปรกเนี่ย เชื้อโรคและเชื้อรา ก็อาจจะฆ่าเหล่าตัวอ่อนอันมีค่าที่จะเป็นแรงงานในอนาคตของอาณาจักรมดได้ วันหนึ่งให้อาหารกี่รอบ ผมจะไม่ได้ให้อาหารทุกวันนะครับ เพราะพวกมดจะสามารถเก็บอาหารไว้ในตัวได้ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเหนื่อยให้อาหารพวกมันทุกวี่ทุกวันเหมือนกับหมาหรือแมว
ฮะได้ยินไหมไอ้ก้อนขนจอมเขมือบเลี้ยงมดได้ง่ายกว่าเลี้ยงแกเยอะเลยนะ
ส่วนจะให้อาหารมดบ่อยแค่ไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนมดในรังนะครับ โดยทั่วไปผมก็จะให้อาหารมดทุกรังทุกๆสามวัน แต่ถ้าเป็นรังที่มีขนาดใหญ่หน่อยอย่างมดคันไฟ ผมก็จะให้เป็นทุกวันหรือวันเว้นวันไปเลย มดอะไรที่กินน้ำหวานแล้วตูดจะเป็นสี ความจริงก็มีมดหลายชนิดเลยที่ก้นจะเปลี่ยนสีไปตามน้ำหวานที่กิน แต่ที่มันจะเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกมดในตระกูลมดตะลานพวกนี้ หรือถ้าจะเป็นตัวเด่นๆแต่หายากกว่ามากอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกมดโถน้ำผึ้งที่ก้นของมันจะสามารถขยายใหญ่ได้หลายเท่ามากๆ เราก็เลยจะเห็นสีของน้ำหวานที่พวกมันกินเข้าไปได้ชัดเจนมากๆเลย อยากรู้ว่าพอมดกินน้ำหวานเสร็จทำไมท้องถึงป่องเอ่อที่มันท้องป่องก็เพราะมันกินน้ำเข้าไปในท้องเหมือนเวลาคนเรากินข้าวแล้วท้องป่องอย่างอย่างนั้นเลยแต่ที่เราอาจจะเห็นพวกมดมักจะชอบกินน้ำหวานเข้าไปเยอะๆจนท้องป่องขึ้นมาอย่างชัดเจนอย่างกับพวกมันไปตายอดตายอยากมาจากไหนมาเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่ามันโลภมากหรือตะกละอะไรหรอกนะครับแต่พวกมันฟาดอาหารเข้าไปเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าพวกมันไม่ได้กินแค่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่พวกมันยังเก็บไปเผื่อเพื่อนๆตัวอื่นๆในรังด้วยก็คือมดจะมีสองกระเพาะนะครับคือกระเพาะของตัวเองและกระเพาะเพื่อสังคมที่จะเอาไว้เก็บอาหารอารมณ์ประมาณเป้ใส่เสบียงของมนุษย์เราเลย แล้วเวลาพวกมดมีน้ำในท้องเยอะแบบนี้พวกมดจะเอาออกยังไงก็พอกลับถึงรังพวกมดก็จะขย้อนน้ำหวานออกจากกระเพาะเพื่อสังคมออกมาแบ่งให้เพื่อนๆในรังได้กินกันแบบที่เห็นอยู่นี้เลยบางคนเห็นแบบนี้ถ้าไม่รู้ว่ามันกำลังแบ่งอาหารกันก็อาจจะคิดว่าพวกมันกำลังจุ๊บกันอยู่ก็ได้นะครับ จอร์จฉันรักคุณ ผมก็รักคุณเหมือนกันซาร่า นางพญามดมาจากไหน มดราชินีตอนแรกก็จะเกิดมาเป็นมดวรรณสืบพันธุ์หรือก็คือมดเจ้าหญิงที่จะมีปีกแบบนี้เลย พอถึงฤดูผสมพันธุ์พวกมันก็จะบินออกไปผสมพันธุ์กับมดวรรณสืบพันธุ์เพศผู้ หรือก็คือมดเจ้าชายจากรังอื่น หลังจากนั้นมดเจ้าชายก็จะตายลง ในขณะที่มดเจ้าหญิงที่กลายเป็นมดราชินีแล้วก็จะหาทำเลสร้างรังก่อนจะสลัดปีกทิ้งและเริ่มวางไข่เพื่อสร้างอาณาจักรมดขึ้นมาใหม่ต่อไป นี่ก็จะเป็นวงจรชีวิตคร่าวๆของมดนะครับ มดราชินีออกไข่เรื่อยๆได้ยังไง จะเป็นต้องมีมดตัวผู้คอยมาผสมพันธุ์อยู่ตลอดเวลาไหม ราชินีมดจะผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียวแล้วก็วางไข่ได้ยาวๆเลยนะครับ ที่มันทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าที่เก็บน้ำเชื้อของมันเนี่ยจะมีถุงเอาไว้เก็บน้ำเชื้อหลายถุงมากๆ ในบางชนิดเนี่ยเก็บสเปิร์มทีได้เป็นล้านตัวเลย นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมราชินีมดถึงผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียวก็ออกไข่ได้ยาวๆไม่ต้องง้อตัวผู้อีกเลย เวลาที่เราเลี้ยงมดแล้วมดมีมากเกินไปแล้วเราไม่อยากขยายรังเพิ่มเราควรจะทำยังไงในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมจำนวนประชากรมดในรังได้โดยการจำกัดปริมาณอาหารให้ไม่มากเกินไปนะครับรังของเขาจะได้ไม่โตจนควบคุมไม่ได้หรือความจริงถ้าเราศึกษาก่อนที่จะเลี้ยงว่ามดชนิดนั้นๆสามารถขยายรังได้มากแค่ไหนและเลือกเลี้ยงแค่ชนิดที่เราคิดว่าจะมีพื้นที่เลี้ยงมากพอก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับทั้งมดและตัวคนเลี้ยงเองนะครับ ถ้าวันหนึ่งจะเลิกเลี้ยงมดเราสามารถเอาน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ไหมหรือจะต้องทำยังไงในกรณีที่เป็นมดท้องถิ่นที่ไม่อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวผมว่าเราสามารถปล่อยสู่ธรรมชาติได้นะครับแต่ถ้ามดที่เราเลิกเลี้ยงเป็นมดต่างประเทศหรือ alien species อย่างมดคันไฟเราก็จะไม่สามารถปล่อยน้องๆออกไปได้เวลาเลิกเลี้ยงก็เลยต้องหาคนอื่นมารับไปเลี้ยงต่อหรือไม่งั้นก็จะเป็นจะต้องกำจัดน้องๆทิ้งไปเลยนะครับ มดงานมีเพศไหม แล้วถ้ามีมีสิทธิผสมพันธุ์ไหม มดงานทั้งหมดจะเป็นเพศเมียนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นในมดส่วนใหญ่ มดพวกนี้ก็จะไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ เพราะไม่มีถุงเก็บสเปิร์มเหมือนที่ราชินีมดมี ก็คือจะมดงานพวกนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่แค่เพื่อทำงานของจริงเลยมดจะทำงานไปเพื่ออะไร เงินก็ไม่ได้แถมตายไวอีก ใช้ชีวิตไม่คุ้มค่าเลย ก็ในมุมมองของมด สัตว์ที่ไม่ได้มีวิวัฒนาการมาสูงจนมีทุนนิยมมาครอบชีวิตอยู่เหมือนมนุษย์ เงินก็ไม่น่าจะใช่เป้าหมายในชีวิตของพวกมันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในขั้นตอนการวิวัฒนาการมาหลายล้านปีของพวกมด พวกมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการรวมกันอยู่ช่วยกันทำงานแบบนี้ จะทำให้พวกมันมีโอกาสอยู่รอด และส่งต่อยีนของพวกมันต่อไปได้มากกว่าการอยู่ตัวเดียว ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าคุณค่าสูงสุดในชีวิตของพวกมด คือการดำรงอยู่ให้รอดก็เท่านั้น ผมก็เลยคิดว่าการที่พวกมันก้มหน้าก้มตาทำงานตลอดเวลา ก็น่าจะเป็นการเติมเต็มชีวิตของพวกมดให้มีคุณค่าในแบบของมันแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ผมก็ตอบคำถามมามากพอสมควรแล้ว ก็น่าจะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยอยู่ได้ไม่มากก็น้อย เอาเป็นว่าถ้าใครยังมีคำถามอะไรอีก หรืออยากให้ผมทำคลิป q and a อีก ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ